ตั้งใจที่จะดูว่าข้างในมีอะไรอยู่ ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าจอห์นเนี่ยจะลืมการปฏิบัติตามกฎง่าย ๆ นี้ไปแล้วนะครับ จากนั้นจอห์นจึงคว้าเครื่องมือมาเพื่อที่จะพยายามเปิดประตูนี้ แต่ก็ทำไม่สำเร็จ ต่อมาในตอนเย็นนะครับเมื่อเซล่ากลับมาถึงบ้านเนี่ยจอห์นก็ได้แนะนำให้กับเซล่าว่าพวกเขาควรที่จะไปตรวจดูห้องใต้ดินกันไหม ซึ่งจอห์นก็บอกว่าเอมเมตเนี่ยจะไม่รู้เรื่องนี้ด้วยซ้ำแต่ทว่าเซล่าเนี่ยปฏิเสธนะครับ โดยเธอเตือนว่านี่เป็นเงื่อนไขเดียวที่พวกเขาตกลงกันไว้ และเธอก็ไม่อยากเสี่ยงที่จะสูญเสียบ้านหลังนี้ไป ต่อมาในเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับ จอห์นก็ได้ฝากข้อความเสียงให้กับอลิซาโดยบอกว่าพวกเขาเนี่ยมีเรื่องที่ต้องคุยกัน จากนั้นจอห์นก็ได้สังเกตเห็นประตูบันไดนะครับ และเกิดไอเดียขึ้นมา และต่อมาจอห์นก็ได้ไปที่สำนักงานผังเมืองของเมืองนะครับ และก็ได้รับพิมพ์เขียวของคฤหาสน์ที่ทั้งคู่อาศัยอยู่ ซึ่งจอห์นได้รู้นะครับว่าเจ้าของคนก่อนที่ชื่อว่าพอลแมกมานัสได้ขอสำเนานี้ไว้ แต่ในภายหลังเนี่ยเขาก็ไม่เคยมาติดต่ออีกเลย และเรื่องนี้ก็ทำให้จอห์นสับสนนะครับ เพราะว่าจอห์นคิดว่าเจ้าของเนี่ยคือเอมเมตเคลเมอร์มาโดยตลอด จากนั้นพนักงานก็เปิดเผยว่าเอมเมตเนี่ยเคยอาศัยอยู่ที่นั่นเมื่อประมาณ 25 ปีที่แล้ว และดูเหมือนว่าเขาจะแต่งงานอย่างมีความสุขด้วย แต่อย่างไรก็ตามนะครับ มีวันหนึ่งเนี่ยมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น เมื่อวันหนึ่งภรรยาของเขาเนี่ยได้พาลูกสาวหนีออกไปตอนกลางดึก เรื่องนี้ก็ทำให้จอห์นรู้สึกสับสนมากนะครับ เมื่อจอห์นกลับมาถึงบ้านเนี่ยจอห์นก็ศึกษาพิมพ์เขียวนั้นเป็นอย่างดี และจอห์นก็ได้พบว่าประตูใต้บันไดเนี่ยมันก็สามารถเปิดไปสู่ห้องใต้ดินได้ด้วยเช่นกัน เขาจึงเปิดประตูและเขาก็เดินช้าๆเข้าไปข้างในนะครับ ซึ่งจอห์นก็ได้ไปพบกับพื้นไม้บางส่วนที่ปิดประตูเข้าไปข้างในอีกชั้นหนึ่ง แต่จอห์นก็ได้ถอดแผ่นไม้นั้นบางแผ่นออกด้วยเครื่องมือก่อนที่เขาจะลอดช่องเข้าไปในใต้ถุนบ้าน ในขณะที่เขาสำรวจต่อไปเรื่อยๆนะครับ เขาก็ได้ไปพบกับประตูเหล็กดัดที่นำไปสู่ห้องใต้ดินในที่สุด จอห์นไม่สามารถถอดเหล็กดัดนั้นออกได้นะครับ จอห์นจึงเจาะรูเล็กๆเพื่อดูว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันคืออะไร แต่ก่อนที่เขาจะทำภารกิจนี้สำเร็จนะครับ เขาก็ได้ยินเสียงรถของเซราขับกลับมาถึงบ้าน จอห์นก็รีบวิ่งขึ้นไปชั้นบน และก็ทักทายภรรยาของเขานะครับ ซึ่งภรรยาเนี่ยไม่ได้สงสัยสิ่งใดเลย ต่อมาในค่ำคืนนั้นนะครับ จอห์นก็ได้รับโทรศัพท์จากอลิซาซึ่งอลิซาถามจอห์นว่าจอห์นต้องการอะไร จอห์นก็บอกว่าขอแค่คุยกัน และก็ขอพบเธอสักครั้งหนึ่งอลิซาก็เลยนัดจอห์นไปพบกับสถานที่โปรดของทั้งคู่ในวันพรุ่งนี้นะครับ ซึ่งในเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับ ทั้งสองคนเนี่ยก็มาพบกันที่ลานจอดรถแห่งหนึ่ง และจอห์นก็ได้ถามเธอตรงๆนะครับว่าทำไมเธอถึงแต่งเรื่องโกหกทำร้ายเขาด้วย แต่เรื่องราวพลิกผันอย่างน่าตกตะลึงนะครับ เผยว่าทั้งคู่เนี่ยเคยมีสัมพันธ์กันลับหลังเซล่าหลายต่อหลายครั้ง โดยที่อลิซาเนี่ยพยายามโน้มน้าวเขาให้กลับมา โดยบอกว่าพวกเขาน่าจะอยู่ด้วยกัน แต่จอห์นก็ได้ชี้แจงอย่างชัดเจนนะครับว่า